สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ณ ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ ตำแหน่งเซตเตอร์ หมายเลข 3 พรพรรณ เกิดปราชญ์ ชมพู่ อายุ 29 ปี สูง 170 เซนติเมตร มาจากนครพนมเป็นกัปตันทีม ในปีนี้กัปตันชมพู่ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมอยู่ในอันดับที่ 66 ของ Volleybox โดยได้รับรางวัล Best Setter ถึง 4 รายการและ MVP อีก 1 รายการ หมายเลข 13 ณัฐนิชา ใจแสนน้องนุกนิก อายุ 24 ปี สูง 172 เซนติเมตร จังหวัดชัยนาท ตำแหน่ง Opposite หรือบีหลังนำโดย หมายเลข 16 น้องบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ อายุ 24 ปี สูง 178 เซนติเมตร มาจากบุรีรัมย์ หมายเลข 14 ธนัชชาสุขสด น้องโมเม อายุ 22 ปี สูง 180 เซนติเมตร มาจากจังหวัดสุพรรณบุรี ตำแหน่งบีหลัง ต่อไปเป็นตำแหน่งหัวเสานำโดยหมายเลข 18 อัจฉราพร คงยศ น้องเพียว อายุ 27 ปี สูง 180 เซนติเมตร มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช หมายเลข 19 น้องบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี อายุ 23 ปี สูง 179 เซนติเมตร จังหวัดบุรีรัมย์ หมายเลข 17 น้องออม ศศิภาพร จันทวิสูตร อายุ 25 ปี สูง 175 เซนติเมตร มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หมายเลข 11 น้องแคท คัทลีย์ ปิ่นสุวรรณ อายุ 28 ปี สูง 171 เซนติเมตร มาจากจังหวัดขอนแก่น ตำแหน่งมิดเดิลบล็อกหรือบอลเร็วมีด้วยกัน 4 คน นำโดย หมายเลข 5 ทัดดาวนึกแจ้งน้องแนน อายุ 28 ปี สูง 185 เซนติเมตร มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด หมายเลข 12 น้องเตย หัตถยาบำรุงสุข อายุ 29 ปี สูง 180 เซนติเมตร มาจากจังหวัดชัยภูมิ หมายเลข 22 น้องเมียว วัชรียา นวลแจ่ม อายุ 26 ปี สูง 178 เซนติเมตร เกิดที่กรุงเทพ ปัจจุบันภูมิลำเนาอยู่จังหวัดกำแพงเพชร หมายเลข 24 น้องตาล ทิชากร บุญเลิศ อายุ 21 ปี สูง 181 เซนติเมตร มาจากจังหวัดนนทบุรี ตำแหน่งลิเบโรหรือตัวรับอิสระ นำโดย หมายเลข 2 ปิยะนุช แป้นน้อย น้องแป้น อายุ 32 ปี สูง 170 เซนติเมตร มาจากนครศรีธรรมราช และคนสุดท้ายหมายเลข 9 น้องยู ณัฐพร สนิทกลาง อายุ 31 ปี สูง 166 เซนติเมตร มาจากนครราชสีมา หัวหน้าผู้ฝึกสอน โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชระเมธากุล เป็นคนจังหวัดขอนแก่น เปิดรายชื่อ 14 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกี จะพบกับทีมชาติไทย รอบแรกในวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2565 เวลา 18.00 น.หรือ 6 โมงเย็นนะครับ แข่งที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยทั้งสองทีมพบกัน 3 ครั้งล่าสุดในรายการ VNL ไทยแพ้ทั้ง 3 นัด 6 มิถุนายน 2019 ไทยแพ้ 0-3 6 มิถุนายน 2021 ไทยแพ้ 1-3 และ 14 กรกฎาคม 2022 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายไทยแพ้ 1-3 รายชื่อนักกีฬาทั้ง 14 ท่านมีดังต่อไปนี้ ตำแหน่งเซตเตอร์มี 2 ท่าน หมายเลข 3 Cansu Özbay อายุ 25 ปี สูง 182 เซนติเมตร ตอนนี้เธออยู่ในอันดับที่ 11 ของ volleyball ปีนี้ได้ Best Setter 2 ทัวร์นาเมนต์ คนนี้ชอบเล่นบอล 2 คล้ายๆ ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ หมายเลข 12 Elif Şahin เซตเตอร์ อายุ 21 ปี สูง 184 เซนติเมตร Opposite มี 2 ท่านนะครับ หมายเลข 99 Ebrar Karakurt อายุ 22 ปี สูง 196 เซนติเมตร คนไทยรู้จักคนนี้ดีนะครับ หัวสีชมพู เกมที่แข่งกับไทยทำได้ถึง 17 คะแนน จุดตบของเธอสูงถึง 325 จุดบล็อก 315 เซนติเมตร ปัจจุบันเล่นอยู่ในอิตาลี หมายเลข 13 Meryem Boz อายุ 34 ปี สูง 190 เซนติเมตร ต่อไปเป็นตำแหน่งหัวเสาหรือบีหลัง Outside Hitter มีด้วยกันทั้งหมด 5 คน หมายเลข 7 Hande Baladın อายุ 25 ปี สูง 190 เซนติเมตร เกมที่แข่งกับไทยใน VNL เธอทำได้สูงถึง 10 คะแนน หมายเลข 9 Meliha İsmailoğlu อายุ 29 ปี สูง 188 เซนติเมตร หมายเลข 6 Saliha Şahin อายุ 23 ปี สูง 184 เซนติเมตร เกมที่แข่งกับไทยในรอบ 8 ทีมสุดท้าย VNL เธอทำได้ถึง 10 คะแนน หมายเลข 22 İlkin Aydın อายุ 22 ปี สูง 183 เซนติเมตร หมายเลข 17 เดยา ซีบิกซูลู อายุ 21 ปี สูง 182 เซนติเมตร ต่อไปเป็นตำแหน่ง Middle Block หรือบอลเร็ว นำโดย Eda Erdem กัปตันทีม อายุ 35 ปี สูง 188 เซนติเมตร เกมที่แข่งกับไทยใน VNL เธอทำคะแนนได้สูงถึง 17 คะแนน ปัจจุบันเธออยู่ในอันดับ 5 ใน volleyball จุดตบของเธอ 315 จุดบล็อก 302 เซนติเมตร หมายเลข 18 Zehra Güneş อายุ 23 ปี สูง 198 เซนติเมตร เกมที่แข่งกับไทยเธอก็ทำได้ถึง 14 คะแนน หมายเลข 15 Ayçin Akyol อายุ 23 ปี สูง 188 เซนติเมตร ตำแหน่งลิเบโรหรือตัวรับอิสระมี 2 คน หมายเลข 2 Simge Aköz อายุ 31 ปี สูง 168 เซนติเมตร และคนสุดท้ายหมายเลข 20 Aylin Acar อายุ 27 ปี สูง 172 เซนติเมตร สำหรับหัวหน้าผู้ฝึกสอน จุยวานิ กุยเดตติ เป็นโค้ชชาวอิตาลี ทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีตั้งแต่ปี 17 ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับโปแลนด์ ตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้ และโครเอเชีย นัดแรกเราจะพบกับตุรกีในวันที่ 24 กันยายน เวลา 18.00 น.หรือ 6 โมงเย็น ตามเวลาในประเทศไทย ติดตามชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint 23 อย่าลืมมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องลุงโจ Sports และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ